เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ ก็จะ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng เวอร์ชั่นหมวก ISUZU นะครับผม <laughs> เปลี่ยนหมวกให้เข้ากับบรรยากาศนะตอนนี้เราอยู่กับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับตัว Highlander เจ้าของคือเนี่ยพอใจไรเดอร์นะครับ วันนี้เข้ามาทำอะไรครับเนี่ย
รถมาให้ทำหน่อยครับ
เหรอมั่นใจเหรอเนี่ยผมสายเบนซินนะ
ไม่รู้อะฮะก็ต้องเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ
เออเอา
กลัวเบื่อกันนะครับ
ครับเอาดีเซลมาให้ลองนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลองถอดอ่าเจ้าตัวท่อร่วม ไอ ดี ออกมาล้างนะครับระบบ EGR ครับเขาจะเอาไอเสียเข้าไปกลับเข้าไปเผาไหม้ใหม่อีกรอบนะครับดังนั้นท่อร่วมเนี่ยครับมันก็จะดำนะครับเป็นเขม่าเป็นอะไรเลยนะครับดังนั้นก็จำเป็นต้องเอาออกมาล้างกันคันนี้ยังไม่เคยล้างเลยเนาะ
ยังครับผม
อ่าตั้งแต่ป้ายแดงเลยแล้วก็ไม่ได้อุด
เดิมเดิม ใช่
EGR ด้วยนะเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย
สองแสนห้านะครับ
สองแสนห้านะ
ครับ
รถปีสองพันเท่าไหร่
สิบหกนะถ้าจำไม่ผิด
สองพันสิบหกนะครับก็หกปีนะครับนะเดิมๆเลยเดี๋ยวเราลองมาถอดดูพร้อมกันนะครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะแต่ก็เรียนรู้คู่มือเดี๋ยวเราลองมาลุยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอเคลุย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะเดี๋ยวเราถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์เกี่ยวกับระบบไฟเนี่ยนะ ถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ safety ไว้ก่อนก็ปลดขั้วแบตออกนะครับนะแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับโอเค นะโอ้มีขี้เกลือเต็มเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดขั้วก่อนนะครับก่อนใส่อีกทีนะมาถอดขั้วแบตแล้วนะครับนะการเอาท่อ ไอ ดี ออกนะครับนะยังไงมันก็ต้องเอาแบตออกนะครับเพราะแบตมันขวางอยู่นะเดี๋ยวเราถอดแบตออกเลยนะครับตั้งแต่แรกนะมีน็อตยึดอยู่ด้วยกันหนึ่ง สอง สามตัวนะครับเบอร์สิบสองนะครับผมเนี่ยอันนี้ถอดไปแล้วนะครับ สองสามตัวเราก็เอา bracket ยึดออกนะครับแล้วก็อ่ะยกแบตออกได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดสายอ่ะยกขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่ทีนี้ก็จะมีพื้นที่ทำงานมากขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถอดท่อท่อยางตัวนี้นะครับก่อนถอดนะครับเนี่ยให้เรา mark ไว้นะครับของเดิมนะมันจะมี mark ไว้อยู่นะครับ อ่าก็ใช้ mark ของเดิมก็ได้นะครับเวลาประกอบกลับนะครับมันจะได้ตรงตำแหน่งนะครับนะเนี่ยท่อจะได้ไม่บิดงอโอเคตอนนี้ผมคลายน็อตไว้แล้วนะครับมีหนึ่งตัวสองตัวตรงนี้นะครับผมเนี่ยพอคลายปุ๊บก็ขยับท่อออกได้เลยอ่ะบีมขยับท่อ ได้ไหม โอเค อ่ะอีกฝั่งได้เลย โอเค หลุดแล้วนะครับ นี่นะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราถอดเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัด boost นะครับ กดตัวนี้นะครับ เราก็ดึงออกนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับนะหรือใครอยากถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกมาทำความสะอาดก็ได้นะครับ มีน็อตสองตัวนะ เบอร์สิบโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะถอดอ่าคอตัวนี้ออกนะครับ มีน็อตยึดอยู่ด้วยกันนี่ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้คลายน็อตออกแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ เฮ้ยร่วงอยู่แล้ว อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวค่อยหยิบ อ่า ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็นะครับ มันจะมี อ่า เนี่ยนะครับ ใช้ไขควงนะครับ คลายแหวนล็อกตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับนะครับ ขยับดึงออกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค เออ นะเรียบร้อย สำหรับการเอาน็อตออกนะครับ เครื่องมือที่จำเป็นเนี่ย ตัวนี้นะครับจำเป็นมากเลยนะครับ นี่นะ ช่วยชีวิตเราได้เสมอนะครับ ตัวแม่เหล็กดูดเนี่ยนะ ไปหามาใช้กันนะ เฮ้ข้ามขั้นตอนไปนะครับ อันดับแรกเลยนะ ที่จริงควรถอดฝาครอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ วิธีถอดฝาครอบนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับ ตรงๆเลย นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแท่งนะครับ เสียบเข้าไป สี่ตัวนะครับ เนี่ยนะแท่งตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ควรทำอันดับแรกนะครับนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราถอดท่อลมนะครับ ท่อลมนี้วิ่งเข้าหม้อเบรกนะครับผมนะ เนี่ยมีน็อตยึดอยู่ด้วยกันตรงนี้เบอร์สิบนะครับ โอเคหลุดแล้ว ต่อไปนะครับ ถอดท่อยางตรงนี้ออกนะครับ บีบนะครับ แล้วก็ถอดตรงนี้ออก เลื่อนมันออกมานะครับ แล้วต่อไปก็ถอดท่อลมนะครับ ที่เป็นท่อยางออกจากอ่าตัวที่เป็นท่อเหล็กนะครับ นี่อุ๊บอุ๊บ โอ้เรียบร้อยนะครับผม นะทีนี้ก็เอามันไปหลบๆซ่อนๆไว้นะครับอ่า โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ถอดเจ้าท่อ EGR นะครับ คอ EGR เนี่ยนะมีน็อตยึดอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับ นี่เบอร์สิบสองนะครับ หนึ่งตัว อ่าสองตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับสามแล้วก็ตรงนี้อีกอีกหนึ่งนะครับ นี่เป็นสี่นะครับ นะเป็นคอ EGR นะโอเคถอดออกเลยนะจะแน่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มุมถอดยากหน่อยนะโอเคค่อยๆทำนะครับ โอเค ออกแล้วนะครับ เมื่อถอดน็อตสี่ตัวออกได้แล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ครับ ก็จะมีตรงนี้อยู่อีกหนึ่งตัวนะครับนะเบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับเอาตรงนี้ออกด้วยนะครับเนี่ยนะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มาถอดน็อตมอเตอร์ EGR ออกนะครับนี่มีอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็นี่ ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวนะครับโอเค ลุยกันเลยนะ ตัวน็อตจะแน่นหน่อยนะครับ อือหือแน่นจริง ไอ้ ล่วงอีกแล้ว ดีนะที่ล่วงลงพื้นโอ้นะล่วงคาเครื่องนี่นะ งานเข้าอ่ะเนี่ยครับตัวคอ EGR เนี่ยเห็นไหมก็จะสามารถขยับให้ตัวได้แล้วนะครับนะดังนั้นต่อไปนะเดี๋ยวเรามาถอดท่อน้ำนะครับผมมีอยู่ด้วยกันสองจุดนะครับผมโอเค อ่ะลุยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถอดท่อออกนะครับเป็นท่อน้ำนะครับนะเดี๋ยวเอาคีมเนี่ยมาบีบนะครับบีบคลิปล็อกเนี่ยแล้วก็ถอยคีมออกไปนะครับแล้วก็ดึงท่อน้ำออกนะครับจุดนี้หนึ่งจุดนะครับอีกจุดตรงนี้นะครับนะ นะครับถอดกิ๊บล็อกออกแล้วนะครับก็ค่อยๆถอดหม้อน้ำออกนะถอดยาง ถอดท่อสิโอ้ย ระวัง มีน้ำไหล โอเค น้ำจะไหลนิดหน่อยนะ โอเคนะ ดังนั้นตอนทำนะครับนะต้องรอให้เครื่องเย็นหน่อยนะครับไม่ใช่เครื่องร้อนๆแล้วมาทำเลยนะเดี๋ยวพอทำจบงานนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำยาหล่อเย็นด้วยนะครับโอเค อ่าลองถอดท่อนะครับท่อถ้าใครไม่เคยถอดนะมันจะถอดยากหน่อยนะครับผม โอเค หมดแล้วนี่น้ำมันไม่ใช่น้ำมันเว้ยน้ำยาหล่อเย็นนะ นี่ปิ่มๆอยู่ที่คอเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคนะตอนนี้ เราถอดท่อออกทั้งสองฝั่งแล้วครับถอดน็อตยึดออกหมดแล้วนะเจ้าตัวคอ EGR เราก็พร้อมหลุดแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราหามุมเอาออกกันก่อน นี่น้ำไหลใช่ไหม มีน้ำอยู่ในท่อ หลุดแล้วนะครับ นี่คอ EGR โอ้ หลุดแล้ว พอ มันมีประเก็นนะครับนะเนี่ย ระวังประเก็นหลุดหายนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนะ นี่มาดูเจ้าตัวมอเตอร์ EGR นะครับผมนะค่อยๆถอดมันออกนะครับยกมันออกจากเสาเนี่ยเห็นไหม ดำเลยนะครับดูเขาเมามันนะ โอ้โห พอได้เลยว่ะบีม โอ
เออเอาเรื่องเลย
้ เนาะ
สองแสนกว่าพี่
แสงชะลัวเนาะ
เออ
เนี่ย เอานะ
อืม
โอเค เนี่ยครับ มอเตอร์ EGR นะ อ่ะ มาดูลิ้น มาดูลิ้น ลิ้นฝั่งนี้นะครับ นี่ ลิ้นนะครับ ลิ้นจริงๆยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับนะ นะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องถอดมา เดี๋ยวล้างไปด้วยเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะ เป็นน็อตยึดก้านวัดน้ำมันนะครับ ก้านวัดน้ำมันเนี่ยมันยึดกับคอไอดีพอดีนะครับ ตรงนี้นะ เบอร์สิบสองนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ นะ ไม่คิดเลยว่าน็อตยึดก้านน้ำมันมันจะแน่นขนาดนี้อ่ะ เนี่ย โอเค เนี่ยครับ สามารถขยับก้านได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวยึดสายไฟนะครับ ตรงนี้นะ ตัวก้านยึดเนี่ยมันยึดติดกับคอไอดีนะครับ เราเลยต้องปลดสายไฟมันด้วยนะครับ วิธีการปลดนะครับ ให้ให้ง้าง ให้ง้างคลิปเนี่ยครับ ง้างออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆ วิธีการถอดนะครับนะ ให้ง้างนะครับ มันจะมีตัวง้างออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ ปึ๊บ เออ โอเค เนี่ยนะ นะครับ ง้างมันออกนะครับ โอเค ตัวนี้สายไฟก็หลุดละนะ อ่า เดี๋ยวถอดสายไฟตัวนี้อีกตัวนะครับ เป็นสายไฟลิ้นนะครับ ลิ้น บีบนะครับ แล้วก็ดึงออก โอเค อ่ะ ต่อไปทีนี้เราจะถอดลิ้นผีเสื้อออกนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ มีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะ หนึ่ง สอง อ่า ด้านล่างตรงนี้ สาม แล้วก็ตรงนี้อีกตัวนะ สี่ นะครับ เดี๋ยวถอดได้เลยนะครับ นะ ข้อควรระวังนะครับ บล็อกหกเหลี่ยมที่เอามาถอดเนี่ย ให้ใช้แบบดีๆหน่อยนะครับนะ เพราะว่าจุดเนี้ยนะครับ พอน็อตสี่ตัวเนี่ยมันจะยึดแน่นมากนะครับนะ ให้ระวังกันหน่อยนะครับ โอเค มานะครับ ถอดเจ้าตัวหกเหลี่ยมนะครับ นะ มันจะแน่นมากนะครับผม อืม นี่ ดูเสียง เสียงลั่นเลยนะ อ่า เอาให้ออกทีละตัวก่อนนะครับ เผื่อมีตัวไหนเอาไม่ออกนะ เราจะได้หยุดยั้งได้ทัน โอ้โห มุมก็เข้ายากชิบหาย อือหือ อื้อหือ ดูเสียงลั่นสินะ เนี่ยครับ ก็เอาออกให้ได้ทั้งสี่ตัวนะครับผม โอเค ลุยเลย โอเค เราถอดน็อตหกเหลี่ยมสี่ตัวออกแล้วนะครับ ตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็สามารถเอาออกได้แล้วนะครับ อ่า แต่ยังติดนะครับ คลิปยึดสายไฟอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะ เห็นไหมตรงนี้นะ เดี๋ยวเอาลิ้นออกก่อน อืมโอเค หลุดแล้วนะครับ ทีนี้เรายกลิ้นออกได้แล้วนะครับนี่ดูลิ้นนะครับ ดูลิ้นเร่งนะ นี่นะครับ โอ้ข้างในก็จะเคลอะหน่อยนะ เห็นไหมดำๆหน่อยเนาะโอเคนะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะล้างนะครับ แต่เวลาล้างนะครับ อย่าเอามือนะครับ ไปจับนะ ไปดันตัวลิ้นข้างในนะครับ ให้มันขยับเล่นนะครับนะ เออ เนี่ยให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะโอเค อ่ะ ต่อไปนะครับนะ นี่จะมีน็อตยึดเนี่ยตัวก้านอีกสองตัวนะครับ ตรงนี้นะ เอาสองตัวนี้ออกด้วยนะครับผมโอเคสองตัวนี้ก็แน่นมากเหมือนกันนะครับ เป็นเบอร์สิบสองนะครับอ่าน็อตสองตัวนี้ออกแล้วนะครับนะ ต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวผมจะหาอ่ามาอุดรูไว้ก่อนนะ กัน กลัวน็อตร่วงเข้าไปนะครับนะสองจุดได้ก็ดีนะครับเพื่อความสบายใจนะ โอเค ต่อไปนะนี่นี่ตัวนี้สายไฟเส้นใหญ่เนี่ยครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเอามันออกนะครับผมวิธีเอาออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ง้างนะครับ ง้างข้างล่างเนี่ยแล้วก็ดึงออกนะครับผม ง้างคลิปด้านล่างนะครับอ่ะแล้วก็ดึงออกโอเค เนี่ยครับอ่ะสายไฟตรงนี้หลุดแล้วนะต่อไปนะมันจะมีน็อตยึดตัวท่อน้ำตรงนี้นะครับ อยู่อีกตัวอยู่ด้านหลังนะครับ อ่า ตัวเนี้ยแม่งโคตรยากนะอยู่ลึกหน่อย เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมจับอยู่นะเป็นเบอร์สิบนะครับนะ เนี่ยครับเมื่อถอดน็อตเบอร์สิบด้านหลังตรงนี้ออกนะครับนะเนี่ยเจ้าตัวคอน้ำท่อน้ำตรงนี้จะสามารถขยับให้ตัวได้นะจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะถอดเจ้าตัวคอ ไอ ดี เนี่ยครับผมมันมีอยู่ด้วยกันสองชั้นนะครับเนี่ยชั้นนอกนะครับข้างในชั้นในนะมีน็อตยึดตัวนี้อยู่ด้วยกันเจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ด้านล่างอีกห้า หก เจ็ดนะครับนะก็ไล่ถอดออกให้หมดเลยนะครับเป็นเบอร์สิบนะครับผมนะเดี๋ยวเราถอดได้เลยโอเค ถูกไหม อืมโอเคตัวนี้ไม่แน่นมากเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ โอเค อ่ะไล่ถอดให้ครบเจ็ดตัวเลยนะครับผม เอาออกไปหกตัวแล้วนะครับเหลือตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ด โอ้โหเอาออกยากเลยนะครับ เนี่ยน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัว นะโอเค อ่ะค่อยๆขยับออกได้ละ ทีนี้ ปึ๊บ ติดอะไรอีก ติดติดน็อตยึดสายไฟข้างล่างนะครับ โอ้ยดูคราบเขม่าก่อน นี่ประมาณนี้นะ เฮ้ยมีน็อตยึดสายไฟข้างล่างอีกตัวนึงน่ะ ตัวนี้โอเคอ่ะเอ็งถ่ายเห็นเลย เนี่ยเกือบหลุดแล้วนะครับแต่เหลือน็อตยึดสายไฟข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับนะตรงนี้ผมมองไม่เห็นนะครับเลยไม่ได้ออกนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกอีกตัวก็จบแล้วนะโอเค ตอนนี้อ่ะถอดน็อตยึดสายไฟนะครับเบอร์สิบสองแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้หลุดแล้วโอ้โหเอา ดูกันเขม่าอุ้ย อุ้ยตรงนี้มันตันเลยเนี่ย
เออว่ะ
ฮะ
แน่นเลยแน่นเลยนี่หว่า
แน่นมากเลยเนี่ยตรงนี้แบบ
อืม
ตันไม่มีทางวิ่งเลยว่ะ
อืม
โอ้โห
ของจริง คิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้
<laughs> เออ เออเนี่ยครับไม่ได้อุด EGR นะกิโลนะ
สองแสนห้า
สองแสนห้านะเออ เนี่ยครับตรงนี้
แน่นเลย
นะทางวิ่งตันเลย ตันหมดเลย โอเคไปลุยต่อ โอเคต่อไปนะมาถอดน็อตยึดตรงนี้นะครับนะ เป็นแจ็คเก็ตยึดนะครับ เบอร์สิบนะครับ อือหือแน่นอีกแล้ว
จุดยึดอะไรแน่นๆทุกตัว
อ่ะ
เอานั่นเนี่ย
อือหือ
อืม
พวกน็อตยึดแบล็กเก็ตต่างๆเนี่ยแน่นทุกตัวเลยนะครับ อือหือ โดนเปิดซิงครั้งแรกที่มันแน่นมันฟิตอย่างนี้นี่เองนะ
พูดถึงอะไรรถใช่ไหม
รถครับรถอ่ะ สิบสองตัวนะ ต่อไปนะครับอ่ะเป็นเบอร์สิบสองนะ เป็นเบอร์สิบสองตรงนี้นะครับเนี่ยแบล็กเก็ตอยู่ตรงนี้น็อตสิบสองจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม โอ้โห โอ้โห แน่นจริงๆนะ โอ้โห อะไรจะแน่นขนาดนั้นโอเค โอเคนี่เบอร์สิบสองนะครับ อ่ะอยู่ด้านล่างยึดนี่ครับเดี๋ยวเอาออกอีกตัวนะตัวนี้ โอเค หลุดแล้วนะครับผม นะ เนี่ยแน่นจริงๆนะครับ ครับต่อไปนะก็เป็นน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะน็อตยึดเบอร์สิบ อืมโอเค โอเค นี่ครับ นะก็จะทำให้มีพื้นที่ไปถอดน็อตที่ยึดคอไอดีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะโอเค อ่ะ ทีนี้นะครับที่เหลือนะก็จะเป็นน็อตยึดคอไอดีแล้วนะ เนี่ยครับ ข้างบนจะมีน็อตยึดอยู่ด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับส่วนข้างล่างนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับรวมกันเป็นเก้านะเออ อันนี้ข้างล่างมองไม่เห็นนะครับนะแต่รูปๆคลำๆดูได้นะครับอยู่ตรงเนี้ย นะ โอเคเดี๋ยวเราถอดออกได้เลยนะครับเป็นเบอร์สิบสองนะครับ นะลองดูสักตัวสิจะแน่นประมาณไหนวะ อืมอ่ะแน่นเว้ย ใช้บล็อกนะครับผม อือหือแน่นจริง โอเค อ่าเนี่ยครับลองถอดแบบนี้ออกให้ได้ให้ลองถอดแบบนี้ก่อนนะให้ออกได้ครบทุกตัวนะครับ อือหือแน่นทุกตัวนะโอเคอ่ะลุยกันต่อเลย
อ่ะ
เนี่ยครับน็อตที่อยู่แถวด้านล่างนะครับ คือมันเอาออกยากนะมันเข้าถึงยากมากเลย โอ้ยใครที่มือเล็กๆเข้าซอกเข้าซอยได้นะ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่พอดีอ่า มือผมนะแปรผกผันกับอวัยวะนะมันใหญ่อะ เข้ายากหน่อยต้องงัดเครื่องมือทุกอย่างที่มีนะครับเออ เอามาเล่นกับมันเนี่ยโอ้โหเอาออกยากจริงนะ ตอนแรกคิดว่าเอาออกไม่ยากนะ แต่จริงๆแล้วยาก โอเคเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องที่กลัวนะครับก็คือกลัวน็อตหลุดลงไปเนี่ยครับข้างล่างนะ ต้องระวังโอเคหลุดแล้วนะ โอเคถอดก็ยากแล้วเนี่ยพยายามหามุมถ่ายคลิปออกมาให้เห็นกันชัดๆเนี่ยยากกว่านะครับโอเคทีนี้เหลือน็อตตัวบนละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเนี่ยก็จะสามารถเอาตัวนี้ออกได้แล้วนะครับผมอ่ะ โอเคตอนนี้ถอดน็อตยึดคอยดีนะครับออกหมดแล้วนะมันสามารถให้ตัวได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวมันเวลาเอาออกนะครับมันจะต้องมีหามุมดีๆนะครับเอาฝั่งนี้ออกก่อนนะ เนี่ยฝั่งนี้ออกก่อนนะครับ อ้าวฝั่งซ้ายขึ้นแล้ว อีกนิดเดียว เออ โอเคนะครับเทคนิคการเอาออกนะก็ดึงออกมาแล้วก็ยกฝั่งท้ายขึ้นนะครับนะแล้วมันก็จะติดตรงเนี้ยเนี่ยติดน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะโอเคหลุดแล้ว โอ้
อืม
โอ้ยตรงนี้ก็ตันนะเห็นไหม
อืม
ว้าว อ่าให้เจ้าของดูสภาพนะไม่น่าเชื่อนะเราขี่รถแบบนี้อยู่นะ
อืมอืม
<laughs> เออแล้วก็อีกจุดนะที่อยากให้ดูตรงตัวคอมันตรง port อ่ะดีมาเอากล้องดูตรง port หน่อย ดูตรง port ดิ อ่า
มา
อ่า port port เท่าที่ดู อ่าก็ยังโอเคอยู่นะครับมีเขม่าดำนะแต่ยังก็ไม่มีคราบฝังอะไรอยู่ นะโอเคนะแต่ที่หนักก็นี่นี่แหละโอ้โห อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปล้างกันนะเนี่ยครับนะคอไอดีนะครับ
ตัน
เนี่ยอุดแน่นหมดเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับไม่ได้อุด EGR เดี๋ยวเราทำความสะอาดมันนะครับโอเคแต่กว่าจะเอาออกได้นี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ไล่ทำตามคู่มือเออยากว่ะนะครับแล้วก็น็อตของรถดีเซลเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะล้างคอไอดีนะครับเดี๋ยวผมจะล้างคอตัวเองก่อนนะครับผมนะ นะเดี๋ยวล้างคอตัวเองก่อนนะเว้ย อืม เฮ้ย เออ อะไรเนี่ยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โหลึกด้วยมัน
นะ
ว่าแบบ
เจ้าของเองขี่มานะไม่รู้เลยนะครับว่ารถตัวเองเป็นแบบนี้นะ
แล้วถ้าอย่างนี้ ดูว่ามันอืดนะ รถมันไม่วิ่งใช่รู้สึกได้เลย
มันอืดใช่ไหมรู้สึกได้เลยใช่ไหม อืมอ่ะเดี๋ยวลองล้างแล้วเดี๋ยวลองไปวิ่งดูทีนะมันจะแตกต่างกันไหมเนาะโอเค
ได้
โอ้ยอะไรครับเนี่ยดำปีเลยนะ <laughs> อ้าวก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็จะวิ่งวิ่งตามนี้นะครับนะทั้งสองด้านเลยนะครับ เนี่ยนะ อยากให้สะอาดแบบไหนนะครับก็เลือกเอาเลยนะครับนะ ตามแรงมือเรานะครับผมนะ <laughs> เนี่ยอยากให้สะอาดมากก็ขัดนานๆนะครับผมนะ แล้วก็ล้างลิ้นปีกผีเสื้อด้วยนะครับผมนะเนี่ยนะครับครับลำพังใช้น้ำยาล้างอย่างเดียวนะครับยังไงก็ออกไม่หมดนะครับก็ต้องใช้มือนะครับใช้แปรงใช้อะไรเนี่ยขัดเข้าไป ลำพังน้ำยานะครับมันเอาออกไม่หมดนะครับแต่ก็ช่วยเบาแรงเราได้นะครับนะพอขูดๆออกใกล้หมดนะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำล้างแฟบเนี่ยครับผมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยล้างเนี่ยนะ โอเคตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็คือขั้นตอนประกอบกลับนะครับก็ประกอบกลับตามขั้นตอนเดิมเลยโอเคมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตอนประกอบอะอยากให้ระวังนะครับก็คือมันจะมีน็อตเบอร์สิบนะครับผมตัวเนี้ยนะครับตอนที่ถอด อ่าตอนที่ถอดตัวยึดเนี่ยครับผมตัวเนี้ยนะตัวที่อยู่ด้านหลังยากๆเนี่ยนะครับมันจะมีไอ้ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวยึดนะครับอยู่อยู่แบบนี้นะครับ อ่า มันจะประกบยึดกับท่ออ่าท่อด้านล่างเนี่ยครับท่อหัวฉีดด้านล่างนะครับผมเห็นท่อหัวฉีดด้านล่างตรงนี้ไหมเนี่ย นะครับนะตัวนี้นะครับมันจะล็อกอยู่กับตรงนี้นะครับผมนะใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับนะ ตอนถอดมันเห็นภาพไม่ชัดนะครับผมเนี่ย มันจะมีตัวนี้นะครับประกบกัน นะครับ เนี่ยแล้วร่องตรงนี้มันจะเป็นล็อกตัวท่อหัวฉีดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่น็อตยึดตัวนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะใส่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับมอเตอร์ EGR นะครับนะ เนี่ยจะเห็นว่าดำๆยังดำๆอยู่นะเขม่าดำๆเนี่ยตัวนี้นะครับล้างได้ล้างเลยนะครับผมนะ เนี่ยเขม่านะครับเดี๋ยวล้างตรงนี้เลยแล้วกันผมอะเดี๋ยวผมจะทำการล้างเขม่าตรงนี้นะครับนะโอเคนะ อืม โอเคดูดีขึ้นเยอะเนาะ
ใช่
โอ้เมื่อกี้ดำปีแล้วว่ะเออ อืมต้องล้างจริงๆนะตัวเนี้ยนะ นะจะให้สะอาดแค่ไหนก็ตามความขยันนะครับ <laughs> อย่างที่บอกนะครับนะในรถเบนซินนะครับ ก็มีนะ EGR ผมเคยทำคลิปล้างไว้แล้วนะครับใน Civic เอฟ ดี นะ ลองไปดูกันได้วิธีล้างเหมือนกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเช็ดอีกนิดหน่อยนะครับผมก็โอเคละ เจ้าของรถพอใจละนะ เดี๋ยวจะดึกนะ เจ้าของรถนัดหมอนวดไว้โอเค อ่ะ อืม อืม โอเค นะครับ เอ่อ น็อตตรงนี้นะครับ ใช้ประแจ torque ขันนะครับ ค่าตามมาตรฐานตามคู่มืออยู่ ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับผมนะ ก็พยายามใช้เครื่องมือนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ประแจ torque นะครับ ขันมานี้นะครับ เนี่ย ที่เหลือก็ประกอบไปนะ นี่ดู EGR ตอนนี้นะ ใสแล้วนะ ใสๆนะ เหมือนเด็ก สิบ สิบเท่าไหร่เดียว สิบแปดแล้วกันเนาะ
สิบแปดดีกว่า
อ่า โอเค ต่ำกว่านั้นเดี๋ยวนะ
ยังไม่รอด
<laughs> โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวประกอบกันต่อ ลุย โอเคครับ ตอนนี้ประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นยันมืดเลยนะครับผมนะ เช็คน็อตเช็คอะไรให้ดีนะครับ เนื่องจากรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ น็อตยึดสายไฟ น็อตยึดคอนะครับ ประกอบกับนะ ต้องไม่เหลือน็อตนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ อย่าลืมเติมน้ำกลับเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำยาหล่อเย็นของเรามัน ขาดออกนะครับ มันถูก ไหลออกไปนะ อย่าลืมเติมกลับเข้าไปด้วย โอเคนะ ร้อยนะครับ นี่ใช้ของ Toyota นะ ใช้แทนกันได้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะ ขอให้เป็นของแท้นะครับ โอเค เหลืออะไรเอ่ย อ่า เหลือเก็บรายละเอียดนะครับ ตัวยึดสายไฟ อ่า ขั้วแบตแน่นแล้วเนาะ โอเคนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็พร้อมละ อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถได้เลย โอเค ครับ แล้วก็เช็ครายละเอียดอีกทีนะครับนะ มีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ โอเค ก็เป็นอันจบเสร็จเรียบร้อย อ้าว อย่าลืมใส่ฝาครอบล่ะนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบลองวิ่งได้เลยนะครับ โอเค
วันนี้เรามาทดลองขับขี่ดู feeling กันบ้างนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เลยครับ feeling เนี่ยรู้สึกแบบ มันขับขี่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะฮะ ด้วยความที่แบบบางจังหวะเนี่ยเราเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์แล้วเราเติมคันเร่งเข้าไปนะครับ หรือบางจังหวะที่เราเร่งแซงเนี่ยเรารู้สึก มั่นใจมากขึ้นนะครับรถมันพร้อมที่จะพาเราไปได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าขี่ดีจริงๆครับ
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up With the guys, and you'll see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes.